ประการอุบัติเหตุของคุณมีแบบนี้หรือเปล่าให้ค่ารักษาพยาบาลสูงสุดครั้งละ60,000บาท6 0 0มื่นนี่รักษาได้แบบโรงพยาบาลดีๆได้เลยนะครับให้ค่าชดเชยวันละ500บาทกอเยอะนะเดือนหนึ่งก็หมื่นห้าแล้วนะบางครอบครัวทํางานวันหนึ่งยังไม่ถึง500เลยนะครับรครอบคลุมอุบัติเหตุคาตกรรมถูกลอบทําร้ายภัยก่อการร้ายเจลาจลหรือนัดหยุดงานน่าจะเหมาะนะเพราะตอนนี้เกิดบ่อยมากโดนลุกหลงจากมอ แล้วก็ประกันจ่ายก็ถือว่าแร์มากประกันไม่เคลม,มีคืนประกันอุบัติเหตุใหม่จากไทยประกันชีวิตคืนเรียบประกันภัยปีสุดท้ายมีด้วยเหรอสุดยอดเลยครับชอบอยากได้คืนดีกว่าซื้อแล้วก็ทิ้งไปหมดิร์ k มากครับน่าสนใจนะคะถ้าตัวนี้มีผมทําเลยเจ๋งค่ะชอบทําเลย ชีวิตคุณมีค่าเงินคุณก็มีค่าประกันไม่เคยม,มีคืนสนใจติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิตหรือโทร02-269-9898คิดว่าบริษัทคนไทยยังไงก็ต้องดูแลคนไทยได้ดีค่ะไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป